สวัสดีครับพี่น้อง แดดร่มลมตกแล้ววันนี้ อันนี้เขากำลังติสร้างหอพักอีกครับผมสร้างต่อไปอีก แดดลมลมตกบรรยากาศลมเย็นสวยๆย่างเนื้ออีกคือเก่าดังไฟแล้ว
โอ้ยมีสาเขาออก
ย่างเนื้อติดมันครับผมเนื้อหมูติดมันแซ่บๆครับคือเก่ายามมื้อแลงวันหยุดวันนี้วันอาทิตย์
ก็ไม่ยังไป
ทอดหมูแดดเดียวครับอันนี้ อันนี้แบบทอดอันนี้แบบย่างยามมื้อแลงลมสวยๆ
ตัวไหน
โอ้รายนั่นนะถือแล้วเอาเอาไว้โลเลย
กินทางไหนก่อนจะบอกโอเคครับมาย่างหมูครับ หมูสเต็กได้นี่
บอกให้สวย
แก้ว
คือบอกให้สวยเห็นไหม
มาพี่น้องมา
นี่นะนี่นะมันกิน
กินกันนะครับผมหมูสามสันย่างแซ่บ
ครับ ที่หาเยอะไหม
ต้องกันครับ บรรยากาศยามมื้อแลง
ยี่ข่าวเยอะไหม
โอ้ยแดดกำลังไอ้อีไตเป็นกำลังลงครับ
ไว้แล้วลงมัน
มาพี่น้องมา
เราวิธีหลังต้องยงที่เราตายเนาะ
แต่สาบงหันละสาหน้ามาทำไงหน้าเขาจำไม่แล้ว
ทางหน้าว่ามือทางปล่อยเป็นบาเราขึ้นมาไปไปหยุดเลยเขาเกียร์รู้ว่าบ่
มาพี่น้องมาย่างหมูครับผมย่างซี่โครงครับสามชั้น
ทางที่ขึ้นเกียร์ยังไม่คอยมารถขึ้นคอยน้อยเราไปหยุดโอ้ยไหลลง
แซ่บครับผม มาพี่น้องมาเลี้ยงหุยๆแล้วครับผมได้ที่แล้วห้องสุดยอดหวานเจี๊ยบ บรรยากาศยามแลงครับผม
ยามคืน
แดดจ้าๆครับผมโอ้
ดีดี
วันหยุดวันอาทิตย์วันนี้ พรุ่งนี้ทำงานต่อ เจ้าสาวตลอดชีวิต โอ้ไม่ ไม่ไม่รถ มาพี่น้องมากินกันครับ มาครับผมแซ่บๆมาเสี่ยวเมืองได้เบา เดี๋ยวเบาคนนี้เสี่ยวครับ อืม คือเบาๆ ใส่หัวแบบใดวะ เออ เดี๋ยวเบาคนวะเขียวคนวะ มาพี่น้องมา โค้งก็มี
เครื่องอยู่ข้างหลังและก็ใบพัดอยู่ข้างหลังเป็นปีกที่ขึ้นมาอย่างนี้และใช้สลิงดึงใช้สลิงดึงใช้ผ้าใบเหมือนกันแล้วติดเครื่องติดโซ่แน่นๆนั่งชุบแล้วบินขึ้น เป็นพารามอเตอร์ปีกบินไม่ใช่ลงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือของช่างหนูใช่ไหมของช่างหนูที่ตายอ่ะ ที่ผมไปดู เป็นยังไง เป็นตัวนั่งอย่างนี้ ตัวตัวตัว ตัวลูกล้อข้างหน้านี่มีล้อเดียว
แซ่บๆทำกันครับผม ย่างซี่โครงหมูเหมือนเดิม
ว่าป้าใจไม่ใส่ก็ดับเบิล
ให้ยูบอกเขาว่า อืม ไปเว้ย ไปเว้ย อย่างมือเลย
แทงน้องนี่ เดี๋ยวบ่ได้
อืมมาโอ้โอ้เออทำ ไอ้ก่อนคนเลยเห็นกัน
นอนอย่างเดียวนะ
เออ เดี๋ยวควันกับมาหรอก
ผมมาไงน้องว่า สามทุ่ม
เดี๋ยวเราก็ทักมา
คุณแล้วเบิดคุณแล้ว ต้องเปลี่ยน เอ๊ะจะมันหนี ยุ่งเหรอบ่ได้